การคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ ประเภท ประเภทองค์กรชุมชนแกนนำหลักสำคัญในการพัฒนาหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงมะไฟ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู กองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านดงมะไฟ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงมะไฟ จัดตั้งขึ้นในเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินีพันปีหลวง เป็นกองทุนพระราชทานเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ขยายพลังแห่งความดีของคนในชุมชนให้กว้างขวางขึ้น สนับสนุนค่าใช้จ่ายที่เป็นประโยชน์แก่สาธารณะ สนับสนุนให้คนทำความดีและเสียสละ แก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนอย่างยั่งยืน โดยมีโครงสร้างคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ขับเคลื่อนป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างยั่งยืน ด้วยพลังสามัคคีของคนในชุมชนบนพื้นฐานการให้อภัยซึ่งกันและกัน ให้พึ่งพาตนเองบนพื้นฐานของทุนทางสังคมที่มีอยู่ และต่อยอดไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำหนดบทบาทหน้าที่ระเบียบของกองทุนแม่ของแผ่นดิน และแบ่งคุ้มบ้านให้คณะกรรมการแต่ละท่านดูแลประชากรในแต่ละคุ้ม บ้านดงมะไฟ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงมะไฟ มีจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบ ครัวเรือน จำนวนประชากร สามร้อยสามสิบสอง คน แยกเป็นชาย หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า คน หญิง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คน ผู้สูงอายุรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเจ็ด คน แยกเป็นชาย สี่สิบหก คน หญิง ห้าสิบเอ็ด คน คนพิการรวมทั้งสิ้น เก้า คน แยกเป็นชาย สี่ คน หญิง ห้า คน เป็นสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินร้อยละหนึ่งร้อย ปัจจุบัน กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านดงมะไฟ หมู่ที่ สิบสาม มีงบประมาณทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และมีกองทุนที่ขับเคลื่อนควบคู่กันไปด้วย คือกองทุนโรงเย็น มีงบประมาณทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท และขยายรวมกลุ่มอาชีพอีก สิบสอง กลุ่มอาชีพ เพื่อสร้างงาน สร้างอาชีพ และเปลี่ยนปรับปรุงภายในชุมชน สร้างเศรษฐกิจฐานรากที่เข้มแข็ง ให้พึ่งตนเองได้โดยไม่ต้องพึ่งภาครัฐ ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข บ้านดงมะไฟ หมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำภู
หมู่บ้านน่าอยู่ ชุมชนเข้มแข็ง อยู่อย่างพอเพียง หลีกเลี่ยงยาเสพติด สวัสดีครับกับผมนายอุเทนอารีเอื้อ ผู้ใหญ่บ้านดงมะไฟหมู่ที่ สิบสาม ตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหา จังหวัดหนองบัวลำพู
บ้านดงมะไฟ หมู่บ้านเข้มแข็ง ด้วยคณะกรรมการหมู่บ้าน สร้างอาชีพ และสร้างรายได้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง บ้านดงมะไฟ เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นฐานการพัฒนา ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีจุดเด่นในเรื่องการบริหารจัดการหมู่บ้าน โดยคณะกรรมการหมู่บ้าน กม การส่งเสริมอาชีพ พึ่งพาตนเองได้ และสามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ บ้านดงมะไฟ มีการจัดประชุมอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง เพื่อติดตามผลการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้านในแต่ละด้าน และมีการจดบันทึกรายงานการประชุมทุกครั้ง มีการจัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้าน ส่งเสริมให้หน่วยงานภาคีเครือข่าย มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาในหมู่บ้าน เช่น สำนักงานพัฒนาชุมชน สำนักงานเกษตรอำเภอ สกรอำเภอสุวรรณคูหา สถานีตำรวจภูธรสุวรรณคูหา และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดงมะไฟ มีการจัดทำประชาคมแผนพัฒนาหมู่บ้าน โดยประชาชนเข้าร่วมอย่างน้อยหลังคาเรือนละหนึ่งคน มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาหมู่บ้าน กิจกรรมส่งเสริมประเพณีท้องถิ่น เช่น ประเพณีบุญกฐินยักษ์ ประเพณีบุญผะเหวด ประเพณีบุญบั้งไฟ และประเพณีบวงสรวงหลวงปู่สวง ที่ชาวบ้านดงมะไฟเคารพนับถือในหมู่บ้าน ความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านและหน่วยงานภายนอกชุมชน ได้ดำเนินกิจกรรมและภารกิจร่วมกับสถานศึกษา วัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล ในรูปแบบบวร และร่วมกันพัฒนาหมู่บ้านแบบบูรณาการ และมีผลงานโดดเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือ หมู่บ้านได้มีการระดมทุนในหมู่บ้าน ช่วยกันก่อสร้างห้องฟอกไตให้กับนางบุญโฮม เทพทอง อายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งเป็นผู้ป่วยโรคไตวายระยะสุดท้าย
มาติดเชื้อแล้วโอ้จักหยังเป็นหยังบัดนี้คิดก็บ่ออกซอกก็บ่ไปบัดทีนี้เพิ่นมาเฮ็ดให้ก็ขอบคุณเพิ่นอย่างสูงเลย
อืม
เพิ่นมาเฮ็ดให้เวลาติดเชื้อแล้วจักหยังเป็นหยังบัดทีนี้
นอกจากนี้ยังได้ช่วยปรับปรุงซ่อมแซมบ้านพักอาศัยให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้านให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
เรือนก็อยู่ฟากไม้ไผ่ เว้าง่ายง่ายคืออยู่ฟากไม้ไผ่ หลังคาก็รั่ว อันใดก็รั่วเบิด หลายมีหม้องเมี้ยนเก็บสิ่งเก็บของ หมูหมาก็บ่ได้เพ่นพ่านคือเก่า ไก่กาก็บ่ได้เพ่นพ่านคือเก่า
บ้านดงมะไฟ มีการส่งเสริมให้ประชาชนในหมู่บ้าน ปลูกผัก เลี้ยงสัตว์ในครัวเรือน และการทำประมง เพื่อเป็นแหล่งอาหารของครัวเรือนและชุมชน ลดการพึ่งพาอาหารจากภายนอก และมีการสำรองอาหารเพื่อบริโภคในชุมชน มีอาหารเพียงพอ ไม่มีความเสี่ยงต่อการขาดแคลนอาหาร
ผมนายสำอาง แสงเดช ซึ่งเป็นเจ้าของแปลงทุ่งทองคำ พันธุ์ปลา อยู่ในจุดนี้ ก็สิเน้นด้าน ปลูกผักแบบปลอดสาร หรือว่า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงปลา เกิดปัญหาโควิด ปิดประเทศ ปิดหมู่บ้าน สามปีอยู่นี่ก็อยู่ได้ที่บ่ได้ใช้ปัญหากับแหล่งอาหารการกิน
บ้านดงมะไฟ มีการจัดกิจกรรมลงพื้นที่ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงมะไฟ อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ดูแลผู้ป่วยติดเตียง กิจกรรมออกกำลังกาย เพื่อส่งเสริมให้ทุกคนในชุมชน มีสุขภาพกาย สุขภาพใจที่แข็งแรง นอกจากนี้ บ้านดงมะไฟ ยังมีการรวมกลุ่มตามโครงการ กลุ่มฮักครอบครัว ลดละเลิก สุรา บุหรี่ และของมึนเมาทุกชนิด
ปัญหาจากเหล้าเฮ็ดให้คนอายุสั้น สั้นสั้นเพราะหยัง เพราะโรคที่มันมาเกี่ยวกับเรื่องของแอลกอฮอล์นี่
บ้านดงมะไฟ มีการทำเกษตรตามแนวทางพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ เก้า ปลูกผักปลอดสารพิษ เพื่อนำไปจำหน่ายตลาดหมู่บ้าน โดยการก่อตั้งโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน ตามโครงการตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ ชาวบ้านจะนำผักที่ปลูกเองในครัวเรือน ไก่ที่เลี้ยงเอง หมูที่เลี้ยงเอง ปลาที่เลี้ยงเอง มาจำหน่ายและแลกเปลี่ยนกันในชุมชน
ตลาดนัดคนไทยยิ้มได้ บ้านดงมะไฟ
นอกจากนี้ บ้านดงมะไฟยังมีกลุ่มอาชีพยกระดับผลิตภัณฑ์ วัสดุที่หาได้ในชุมชน มาพัฒนาต่อยอด เช่น กลุ่มกล้วยทอด กลุ่มจักสาน เป็นต้น ทำให้สามารถเลี้ยงดูตนเองและครอบครัวได้ ด้านสิ่งแวดล้อม บ้านดงมะไฟ มีการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งระบบอย่างต่อเนื่อง มีความมั่นคงด้านทรัพยากรน้ำอย่างเป็นรูปธรรม มีการดำเนินโครงการธนาคารน้ำใต้ดินระบบปิด รักโลก รักสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ บ้านดงมะไฟยังเป็นหมู่บ้านนำร่องในการส่งเสริมการจัดการขยะ เปลี่ยนขยะให้เป็นเงิน รณรงค์ให้ทุกครัวเรือนทำถังขยะเปียกลดโลกร้อน โดยมีครัวเรือนเข้าร่วมกิจกรรม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
จัดการขยะกัน
มีเสียงพร้อม
เย้
บ้านดงมะไฟ มีการจัดชุดรักษาความสงบ คอยตรวจรักษาความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน ให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน นอกจากนี้ยังมีการค้นหาผู้เสพยาเสพติดในพื้นที่ เข้ารับการบำบัดฟื้นฟู ตามนโยบายหนองบัวลำภูสีขาว ของจังหวัดหนองบัวลำภู และติดตามกลุ่มคนเหล่านั้นอยู่เสมอ มีการจ้างงาน สร้างรายได้ ทำให้ผู้ที่เคยหลงผิดมีจุดยืนในสังคม โดยอาศัยกลไกคณะกรรมการหมู่บ้าน เป็นคณะทำงานขับเคลื่อนในการติดตามกลุ่มคนเหล่านั้น
มีพ่อใหญ่บ้าน อุเทน แล้วก็กรรมการหมู่บ้าน ชักชวนให้เข้าโครงการเลิกยาเสพติด กองร้อยอสหนองบัวลำภูครับผม ก็ให้กำลังใจและให้มีอาชีพประจำทำทุกวันไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ก็ได้รับมอบเกียรติบัตรครับผม ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคคลต้นแบบไอดอลโครงการคืนคนดี สู่อ้อมกอดอำเภอสุวรรณครับ
บ้านดงมะไฟ มีภาคีเครือข่าย เจ็ด ภาคีเครือข่าย ทั้งในและนอกพื้นที่ ทั้งภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคผู้นำศาสนา ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาคสื่อมวลชน ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อพัฒนาหมู่บ้านบ้านดงมะไฟ และบ้านดงมะไฟ มีช่องทางการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงการจัดกิจกรรมของหมู่บ้านจำนวน สี่ ช่องทาง ดังนี้ ช่องทาง เฟซบุ๊ก ช่องทางบทความออนไลน์ ช่องทางกลุ่มไลน์ตำบล อำเภอ และผ่านช่องทางหอกระจายข่าวหมู่บ้าน
ประเภทผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน ผู้นำอช ชาย หญิง
ครับไม้เส้นเดียวบ่เป็นได้ ไม้ต้นเดียวบ่เป็นป่า คนคนเดียวเก่งบ่ได้สังคมพร้อมจังเข้มแข็ง ให้ฮักแพงกันไว้สังคมไทยสิน่าอยู่ มีแต่พี่แต่น้องโฮมตุ่มจังซุ่มเย็นกราบสวัสดีครับท่านประธานและคณะกรรมการที่เคารพกระผมชื่อนายทองดาวรรณศรีอายุ หกสิบสาม ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสาม ที่บ้านหนองบักไฟตำบลหนองบักไฟแห่งนี้ครับ เรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับที่โรงเรียนบ้านดงมะไฟ ปัจจุบัน อยู่บ้านเลขที่สามร้อยหกสิบห้าบ้านโชคชัยตำบลหนองบัวไฟครับ ครับไอ้เรื่องเรื่องยาเสพติดนะครับในช่วงที่ผ่านมานั่นก็คือการ รณรงค์ของ ทางจังหวัดนะครับมีการ ใช้รูปแบบว่าหาเสียนะครับ ที่มีการหาเสียนี่ กะบ่ฮู้จักหรอกครับว่ามันหาเสียแนวใดพอได้เข้าไปถึงแล้ว จังได้ฮู้จักว่าการที่ทำประโยชน์หาเสียเนี่ยมันดีกับชุมชนนะครับ เป็นนวัตกรรมดีๆใหม่ๆนะครับที่อาสาพัฒนาชุมชน ได้ร่วมกันครับ ผู้นำในหมู่บ้านนะครับ ได้ พาลูกพาหลานนะครับเข้าสู่ระบบลูกหลานที่ติดยาเสพยาน่ะเข้าสู่ระบบนะครับคาดบ่ถึงแล้วนะครับในชุมชนของผมนะครับ สิมี คน ติด ตกเป็นทาสของยาเสพติดนั่นหลายแต่เขาบ่ได้ปฏิเสธนะครับคนเหล่านั้นเนื่องจากที่ว่า ผู้นำชุมชนและอาสาพัฒนาชุมชนน่ะ สิใส่ความละเอียดอ่อนใส่ความเป็นกันเองใส่ความเป็นลูกเป็นหลานเข้าไปเกลี้ยกล่อมจนได้เข้ามาบำบัด เป้าหมายตอนแรกทางอำเภอให้มาสิบคนนะครับสิบคนสิบรายชื่อ มีผู้นำชุมชน ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนอสมเข้าไปร่วมเข้าไปไกล่เกลี่ย ได้เก้าคนในเช้าเดียวครับเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจจริงๆได้เก้าคนในเช้าเดียวพร้อมที่จะไปตรวจเยี่ยวบำบัดนะครับเก้าคน ซึ่งเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เฮารู้ถึงบทบาท ของชุมชนชุมชนก็ บ่ได้ถิ่มเฮาชุมชนก็อยู่ อยู่ภายใต้ ของการปกครองของผู้หลักผู้ใหญ่เมื่อคำสั่งของนายเพิ่นระบุมาเฮาก็ทำไปทำไปเพิ่นก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับนี่คือการยาเสพติดนะครับ ครับอยากจะให้ พี่น้อง ในชุมชนของเฮาเนี่ยนะครับมีจิตสาธารณะนะครับเข้ามาพัฒนาหมู่บ้านของเฮาให้มีความเจริญนะครับให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับให้เป็นหมู่บ้านที่มีความมั่นคง ทาง สังคมมั่นคงทางกายภาพทางสังคมทางจิตใจนะครับโดยพัฒนาชุมชน และ ประชาชนของเฮาเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
ดิฉัน นางแสงดาว สวยกระโทก เป็นผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนหญิงของตำบลดงมะไฟ อำเภอสุวรรณคูหาค่ะ
ได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ส่งเสริมให้ชาวบ้านในชุมชนปลูกผักสวนครัวในรั้วกินได้ โดยที่ไม่พึ่งสารเคมีเลยค่ะ อย่างน้อยเราก็มีความมั่นคงในอาหาร โดยที่ไม่ต้องไปซื้ออาหารที่ตลาดผักที่ตลาดอย่างเดียวค่ะ นอกจากนั้นดิฉันยังได้เป็นผู้ประสานงานกับผู้นำชุมชนในการขับเคลื่อนวิเคราะห์และวางแผนสำรวจปัญหาคนในหมู่บ้านในชุมชนค่ะ โดยการเป็นผู้จัดเก็บข้อมูลจปฐ.แต่ละครัวเรือน จึงได้วิเคราะห์และสำรวจปัญหาของแต่ละครัวเรือน จนได้มาพบว่าบ้านโชคชัยหมู่ที่แปด ได้มีผู้พิการทางสายตาหนึ่งคนโดยที่ไม่มีบ้านพักอาศัยเลยลำบากในการดำรงชีวิตมากค่ะ จึงได้มีการจัดประชุมวางแผนปรึกษาหารือในการช่วยเหลือเบื้องต้น ทั้งดิฉันเองและคนในชุมชนหมู่บ้านทั้งผู้นำก็ได้ช่วยเหลือในด้านอาหารของกินของใช้ค่ะ และได้จัดทำโครงการเข้าไปเพื่อของงบประมาณในการก่อสร้างบ้านให้กับนางทองทิพย์เคนมีผู้พิการทางตาบอดค่ะ และผลปรากฏว่าก็ได้รับงบประมาณมาจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดค่ะ ซึ่งได้งบมาประมาณมาอยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท เงินหนึ่งเงินแค่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถซื้อวัสดุก่อสร้างได้อย่างเดียวค่ะ โดยที่จะไม่มีเงินจ้างผู้รับเหมาเลย ในส่วนนี้ทั้งตัวดิฉันเองได้ร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ได้มีจิตอาสาช่วยกันก่อสร้างบ้านให้กับผู้พิการทางตาบอด ดิฉันมีความภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้มาเป็นอาสาพัฒนาชุมชน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนชุมชน ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และได้นำความรู้ที่ได้อบรมมา ได้มาพัฒนาชุมชน เพื่อให้ชุมชนในหมู่บ้านอยู่อย่างพอเพียงและยั่งยืนตลอดไปค่ะ